สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เราก็มีโทรศัพท์มือถือดีๆมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับเราจะว่ากันด้วยโทรศัพท์รุ่น Huawei Nova 3i นะครับซึ่งก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับราคาเครื่องเปล่าปัจจุบันตอนนี้นะครับจะขายอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับแต่ว่าถ้าท่านซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบย้ายค่ายก็จะได้ราคาที่ลดลงนะครับโดยเจ้าตัว Huawei Nova 3i ตัวนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็น่าใช้มากนะครับ โดยมีจุดเด่นในเรื่องของกล้องนะครับ เพราะว่า Huawei Nova 3i ตัวนี้จะมีกล้องถึง 4 ตัวนะครับ คือหลัง 2 หน้า 2 นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือความจุหรือว่า ROM ที่ให้มาถึง 128 จิกเลยนะครับ ด้วยหน้าจอขนาดถึง 6.3 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยังเป็นอลูมิเนียม glass นะครับ แล้วก็ยังมีการไล่เฉดสีอย่างมีระดับ ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ เหมาะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ชอบมือถือในราคากลางๆ แต่ว่ามีสเปคดี มีกล้องที่สวยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของสเปค แล้วก็ราคาแบบต่างๆ อยากฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราทั้ง 2 ช่องนะครับ ทั้งช่อง iPhone แล้วก็ช่อง Android คือช่องนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามไว้เพื่อรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตทางด้านราคา แล้วก็สอนวิธีการซื้อโทรศัพท์ในรุ่นต่างๆ ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ เราจะไปดูในส่วนของสเปคกันแบบคร่าวๆนะครับสำหรับ Huawei Nova 3i นะครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ รุ่นนี้มีขนาดหน้าจอถึง 6.3 นิ้วนะครับ เป็นอัตราส่วนแบบ 19:5:9 นะครับ ซึ่งหน้าจอก็มีความคมชัดระดับ Full HD เลยนะครับ โดยกล้องที่ให้มาอย่างที่พูดไปคือกล้องหลังก็เป็นกล้องคู่นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านแล้วก็ 2 ล้านพิกเซล f เท่ากับ 2.0 และ 2.4 นะครับ ส่วนกล้องหน้าก็เป็นกล้องคู่นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล แล้วก็ 2 ล้านพิกเซลเลยนะครับ f อยู่ที่ 2.2 แล้วก็ 2.4 นะครับ หน่วยประมวลผลหรือว่า CPU เป็น Kirin 710 Octa Core นะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายในที่ให้มาก็คือ 128 จิกเลย สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 จิกนะครับ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาอยู่ในระดับกลางๆนะครับ คือ 3,340 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือในราคากลางๆ ที่มีสเปคน่าใช้งานมากนะครับสำหรับ Huawei Nova 3i เราจะไปดูโปรโมชั่นแรกเลยนะครับ ซึ่งมีราคาอย่างที่พูดไปคือ ถ้าท่านย้ายค่ายเบอร์เดิมจะซื้อได้เพียง 990 บาทเท่านั้นเองนะครับ จาก 8,990 ลดให้ถึง 8,000 บาทนะครับ ส่วนสำหรับท่านไหนที่เป็นส่วนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากย้ายค่ายก็สามารถซื้อแบบเปิดเบอร์ใหม่กับค่าย AIS Hot Deal ได้นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาทนะครับ แต่ว่าสำหรับลูกค้า AIS ที่ใช้งาน AIS อยู่แล้วนะครับ ไม่อยากจะซื้อแบบติดโปรก็สามารถซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคาพิเศษคือ 8,490 บาทนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็มีรายละเอียดเงื่อนไขดังนี้นะครับ ก็คือเมื่อท่านย้ายค่ายเสร็จก็ไปสามารถติดต่อซื้อเครื่องได้ที่ AIS นะครับ ราคาจะซื้อได้ในราคา 990 บาท แต่ว่าท่านก็ต้องชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก 3,000 บาทนะครับ รวมภาษีก็จะเป็น 3,210 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็จะประมาณ 4,200 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นโปรเริ่มต้นที่ 899 บาทนะครับ ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 990 นะครับ ส่วนถ้าท่านจะเลือกราคา 1,990 นะครับ ราคาโปรต่อเดือนที่ต้องจ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ 699 บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 1,990 แล้วก็ชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก 2,675 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ 4,600 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ เพราะว่าราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,990 เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดโปรอื่นนะครับ ถ้าท่านสนใจตัวไหนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับให้กับทุกท่านสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ในส่วนของการซื้อ Huawei Nova 3i ของค่าย AIS นะครับผมขออนุญาตแนะนำเฉพาะโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมซึ่งราคาเริ่มต้นที่ 990 บาทนะครับโปรต่อมาที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของค่าย DTAC นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการย้ายค่ายเหมือนกันท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับเมื่อเข้าไปเจอในเว็บไซต์นะครับเป็นแบบย้ายค่ายนะครับราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับมี2สีให้ท่านเลือกนะครับเมื่อท่านเลือกสีได้แล้วก็กดที่คำว่าถัดไปนะครับท่านก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับมี2แพ็กเกจให้ท่านเลือกเหมือนเดิมนะครับก็คือเดือนละ899 บาทตัวนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 1,490 บาทพร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก 3,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ 4,500 บาทนะครับก็มีราคาใกล้เคียงกันกับทางด้าน AIS นะครับแต่ก็จะแพงกว่า AIS นะครับส่วนถ้าท่านอยากจะใช้โปร 699 นะครับตัวนี้ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 3,490 บาทแล้วก็ชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก 1,500 บาทรวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 5,000 บาทนะครับสำหรับโปร 699 ของ Huawei Nova 3i นะครับโอเคเราเลือกที่ราคา 1,490 บาทนะครับท่านก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับก็คือเป็นการให้ท่านเลือกรายละเอียดของโปรท่านก็ติ๊กเลือกที่ราคา 899 บาทต่อเดือนนะครับให้เน็ตมาทั้งหมด 30 จิกให้โทรมา 400 นาทีนะครับราคาเครื่องก็จะอยู่ด้านล่างอย่างที่ท่านเห็นนะครับคือ 1,490 บาทแล้วก็ชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก 3,210 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ 4,700 บาทเมื่อท่านเลือกโปรเสร็จแล้วท่านก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับก็ให้ติ๊กเหมือนเดิมคือติ๊กยอมรับในเงื่อนไขของเขานะครับเขาก็จะสรุปราคาให้ท่านเห็นอยู่เหมือนด้านล่างนะครับคือจ่ายทั้งหมดประมาณ 4,700 บาทแล้วท่านก็คลิกที่คำว่าถัดไปที่มุมขวาล่างนะครับท่านก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับเป็นการสรุปในรายละเอียดของเครื่องแล้วก็โปรนะครับแล้วก็ราคานะครับท่านก็คลิกที่คำว่าถัดไปก็จะมาเจอกับหน้าสุดท้ายก็คือเป็นการกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของท่านที่ท่านจะซื้อหรือว่าที่ท่านจะย้ายค่ายนะครับนี่เป็นรายละเอียดของการซื้อแบบย้ายค่ายออนไลน์นะครับแต่ว่าท่านก็สามารถซื้อแบบย้ายค่ายปกติได้โดยทำเรื่องย้ายค่ายที่มือถือแล้วก็ไปติดต่อที่ DTAC Shop ก็จะได้ราคานี้เหมือนกันนะครับในส่วนของค่าย True Move S จะยังเป็นราคาที่แพงอยู่ผมจึงขออนุญาตไม่นำเสนอในค่าย True Move S นะครับก็มีโปรราคาที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือจะเป็นของค่าย AIS นะครับโอเคผมขอสรุปราคา Huawei Nova 3i นะครับท่านจะซื้อได้ก็คือราคาแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมเริ่มต้นที่ 990 สำหรับค่าย AIS นะครับแต่ว่า DTAC จะเริ่มต้นที่ 1,490 นะครับท่านไหนอยากจะซื้อแบบย้ายค่ายก็ไปติดต่อที่ AIS แล้วก็ DTAC Shop ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่อยากจะซื้อ Huawei Nova 3i นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราทั้ง2ช่องนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารในการสอนถึงวิธีการซื้อแล้วก็อัปเดตราคาให้ท่านทราบในทุกๆสัปดาห์แล้วก็ทุกเดือนในทุกรุ่นนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าของช่อง Android ช่องนี้นะครับสวัสดีครับ